โสมพลัสคัดสรรส่วนผสมที่ดีที่สุดโสมเกาหลีสกัดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และรางวัลการันตีความอร่อยระดับสากล หอมน้ำผึ้งอร่อยมากจึงดื่มทุกวันบำรุงสายตาด้วยวิตามินเอบำรุงสมองด้วยวิตามิน บี สิบสอง สูงอ้าวพี่ๆน้องๆลองดูเป็นยังไง
อร่อย
อืมที่ดีใน
ชัดแจ่ม และดีจริง
ดื่มเลยนะโสมพลัส
ไลฟ์แบบสดชื่น
โสมพลัสอร่อยดีมีแรงสิบบาทต้องโสมพลัส
ที่หอประชุมขององค์การบริหารส่วนตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท้ายดงนางสาวฉัตรนภาเมืองแป้นเป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่บัณฑิตน้อยที่ผ่านการศึกษาหลักสูตรเตรียมความพร้อมในระดับก่อนวัยเรียนจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลท้ายดงประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีเด็กที่ผ่านการศึกษาหลักสูตรเตรียมความพร้อมในระดับก่อนวัยเรียนจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลท้ายดงจำนวน ยี่สิบเก้า คนและมีผู้ปกครองคณะกรรมการบริหารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแขกผู้มีเกียรติและตัวแทนจากบริษัทอัครารีซอสเซจจำกัดมหาชนร่วมแสดงความยินดีนายกชนะภาเมืองแป้นได้กล่าวให้โอวาทกับบัณฑิตน้อยว่าการจัดพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่บัณฑิตน้อยในครั้งนี้เพื่อให้เด็กๆเกิดความภาคภูมิใจที่จบการศึกษาในระดับชั้นประถมวัยสร้างขวัญกำลังใจกับเด็กเกิดความมุ่งมั่นที่จะศึกษาในระดับชั้นสูงขึ้นต่อไปทางนี้องค์การบริหารส่วนตำบลท้ายดงพร้อมส่งเสริมและสนับสนุนด้านการศึกษาและพัฒนาศักยภาพของเด็กประถมวัยส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ที่สนองต่อธรรมชาติและพัฒนาการของเด็กแต่ละคนตามศักยภาพภายใต้สภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยเอื้ออำนวยต่อการพัฒนาเป็นการสร้างเสริมคุณภาพชีวิตให้เด็กพัฒนาไปสู่ความสมบูรณ์เกิดคุณค่าต่อตนเองและสังคมต่อไปและหลังจากพิธีมอบประกาศนียบัตรเสร็จสิ้นแล้วบัณฑิตน้อยได้ร่วมกันร้องเพลงโตไปไม่โกงและไฮไลท์ที่สำคัญก็คือบัณฑิตน้อยตำบลท้ายดงทั้ง ยี่สิบเก้า คนได้พร้อมใจกันโยนหมวกเพื่อแสดงออกว่าได้สำเร็จการศึกษาแล้ว
อย่าเพิ่งโยน เด็กๆจับห่วงขึ้นมามองที่ร่มสีขาวนะคะพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วอย่าลืมกระโดดสูงด้วยนะนับหนึ่งสองสาม